นักวิจัยครับที่สามารถพัฒนามือของหุ่นยนต์ให้สามารถที่จะหมุนวัตถุวัสดุต่างๆได้ด้วยตัวเองโดยไม่จำเป็นต้องอาศัยกล้องในการมองเห็นครับผมผลงานนี้เป็นของทีมวิศวกรจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกครับได้พัฒนาวิธีการแบบใหม่ที่ช่วยให้มือของหุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะหมุนวัตถุได้การสัมผัสเพียงอย่างเดียวครับไม่ต้องอาศัยกล้องไม่ต้องอาศัยการมองเห็นเข้ามาช่วยเสริมแล้วครับโดยเทคนิคนี้เนี่ยมันจะทำให้มือของหุ่นยนต์เนี่ยหมุนวัตถุที่มีรูปร่างที่หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นที่ขนาดเล็กกระป๋องนะครับของที่อาจจะมีความอ่อนนุ่มเช่นผักผลไม้แล้วก็ทำให้ไม่เกิดการเสียหายหรือว่าการบิดเบี้ยวของวัตถุเหล่านั้นครับแรงบันดาลใจของนักวิจัยนะครับเขาก็บอกว่าเขาเห็นจากมือของมนุษย์นี่เองครับจากที่ทุกท่านเห็นในภาพนะครับมันมีมือที่ไม่ใช่มือแบบหุ่นยนต์อุตสาหกรรมแต่เป็นมือที่จำลองแบบนิ้วของมนุษย์นะครับเขาได้แรงบันดาลใจว่ามนุษย์เนี่ยสามารถที่จะหยิบของสิ่งต่างๆด้วยโดยไม่ได้ต้องใช้ความพยายามอะไรมากมายและไม่จำเป็นต้องมองเห็นก็ทำได้และสามารถที่จะหมุนของเหล่านั้นโดยที่หลับตาก็ทำได้ครับผมก็เลยพัฒนาระบบที่ใช้การติดตั้งเซ็นเซอร์แบบสัมผัสจำนวน สิบหก ตัวไว้บนฝ่ามือแล้วก็นิ้วของหุ่นยนต์แบบ สี่ นิ้วนะครับในการทำหน้าที่ตรวจจับว่ามือของหุ่นยนต์เนี่ยมันกำลังสัมผัสวัสดุวัสดุต่างๆนั้นอยู่หรือเปล่าและกำลังสัมผัสในมุมในองศาแบบไหนครับหลังจากนั้นครับมือหุ่นยนต์เนี่ยก็จะได้รับสัญญาณ binary แบบ basic แบบง่ายๆนะครับเข้ามาเพื่อช่วยให้หุ่นยนต์เนี่ยมีข้อมูลที่มากขึ้นแล้วก็เพียงพอเกี่ยวกับโครงสร้างสามมิติ แล้วก็ตำแหน่งทิศทางต่างๆของวัตถุที่กำลังถืออยู่หลังจากนั้นมันก็จะสามารถทำการหมุนวัตถุได้โดยไม่จำเป็นต้องมี Machine Vision หรือกล้องเนี่ยเข้ามาช่วยในการมองในการจับตาดูครับในการฝึกหุ่นยนต์ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับในขั้นแรกเนี่ยนักวิจัยก็จะใช้ระบบจำลองที่เป็น Simulation ครับเข้ามาช่วยฝึกฝนนะครับให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถหมุนชุดวัตถุต่างๆที่มันมีความหลากหลายได้รวมไปถึงวัตถุที่อาจจะมีรูปร่างที่มันไม่สมมาตรหรือว่าไม่ปกติครับผมโดยให้หุ่นยนต์เนี่ยประเมินตำแหน่งปัจจุบันของข้อต่อของตัวเองนะครับรวมถึง action คือการกระทำที่เพิ่งจะทำไปก็จะเป็นการประมวลผลว่าวัตถุเนี่ยมันกำลังหมุนหรือเคลื่อนที่แบบไรบนมือนะครับแล้วก็จะนำข้อมูลเหล่านี้เข้าไปบอกมือหุ่นยนต์ว่าข้อต่อส่วนไหนจะต้องขยับเป็นตำแหน่งต่อไปนะครับในการขยับหมุนวัตถุนะแล้วในขั้นต่อมาครับนักวิจัยก็จะทำการทดสอบระบบของพวกเขาบนมือของหุ่นยนต์จริงกับวัตถุที่ยังไม่เคยพบมาก่อนนะครับเช่นมะเขือเทศนะครับพริกไทยเล็กๆนะครับเนยถั่วกระป๋องเป็ดย่างที่เป็นตุ๊กตานะครับโดยระบบเนี่ยก็สามารถที่จะทำการหมุนวัตถุที่มีความหลากหลายโดยไม่เกิดการติดขัดหรือทำให้เกิดการตกหล่นเสียหายแม้ว่าวัตถุเหล่านั้นเนี่ยจะมีรูปร่างที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับหรืออาจจะต้องใช้เวลาในการหมุนนานขึ้นนั่นก็คือใช้ความรู้นะครับจาก simulation ที่เรียนรู้มาก่อนหน้า มาในการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินการหมุนวัตถุจับวัตถุที่อาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนั่นเองครับ